Women's Talk. Women's Talk.
Women's Talk.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Women's Talk Talk สนุกสนุกหลุดรั่วๆค่ะ
รายการที่จะมอบสาระความรู้ความสวยความงามที่มาจากเราสองคนเฟิร์นแล้วก็พี่โบแบบนี้นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ที่ช่อง True4U ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก Talk of the Town ของเราวันนี้เลยดีกว่า วันนี้เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมแล้วก็เฟิร์นแบบย้อนวัยไปเป็นเด็กใสๆสดใสน่ารักแบ๊วๆอีกครั้ง
ทุกวันนี้หน้าเฟิร์นเนี่ยก็ใสจะรู้จะใสยังไงแบ๊วว่องแบ๊วกุ๊กกิ๊อีกุ๊กคริอิ อนุเนะมากๆเลยนะ
ก็ใส่แล้วก็แบ๊วแล้วก็บ้องแบ๊วแล้ว
จะแบ๊วอีก
จะแบ๊วอีกแล้ววันนี้จะสดใสยิ่งกว่านี้เพราะว่าวันนี้จะพาไปแปลงร่างเป็นหนูน้อยหมวกแดง
โดยการ หนูน้อยหมวกแดงที่เป็นนิทานที่ไปกินหมาป่าแล้วหมาป่าผ่าท้องออกมาเป็นคุณยาย
หมาป่ามากินเขาไม่ใช่เขามากินหมาป่า
อ๋อเหรอนี่งั้นน่ะเหรอ
ใช่ เรื่องนี้เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปเยี่ยมคุณยายที่กระท่อมของคุณยายนะที่สำคัญที่กระท่อมเนี้ยไม่ใช่แค่สวยน่ารักอย่างเดียวนะแต่ว่ามีของอร่อยๆเพียบงั้นเราไปดูกันเลยในช่วง Talk of the Town ค่ะ
เย่
ช่วง Talk of the Town
สนับสนุนโดย เอเซอร์
คุณยายคะ คุณยายคะ คุณยาย คุณยายอยู่ไหนคะ อุ๊ย ตายละ เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมแหมที่ไหนได้ บ้านคุณยายหนูน้อยหมวกแดงก็อยู่ข้างหลังโบนี่เองค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมโบจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบ้านของคุณยายของหนูน้อยหมวกแดงค่ะ แต่ว่าเท่าที่ทราบมานี่ข้างในเนี้ยน่าจะมีหมาป่ารออยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักสักขนาดนี้นะคะ เข้าไปข้างในถึงมีหมาป่ายังไงก็ยอมค่ะ คุณผู้ชมคะ เข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน <laughs> อ้าวเฮ้ยหมาป่าอยู่นี่ไง ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไป คุณยายคะ ยูฮู เห็นไหมคะคุณผู้ชมโอ้โหความรู้สึกตอนนี้นะคะเหมือนอยู่ในเทพนิยายอยู่ในบ้านของคุณยายของหนูน้อยหมวกแดงเลยล่ะค่ะเพราะว่าการตกแต่งของที่นี่นะคะเนรมิตให้ที่นี่เป็นเหมือนกระท่อมของคุณยายเลยค่ะนี่ข้างหลังโบนะมีทั้งเตียงแล้วก็มีทั้งเฮ้ย แหมเล่นใหญ่อีกแล้ว มีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้คอยจ้องเหมือนจะกัดจะกินเราอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดูสิทุกรายละเอียดเลยนะคะ เหมือนเราแบบเข้ามาอยู่ในเทพนิยายจริงๆเลย นอกจากที่นี่จะตกแต่งเป็นธีมหนูน้อยหมวกแดงแล้วนะคะ ที่นี่อาหารเครื่องดื่มหลายๆอย่าง ก็ยังอร่อยและที่สำคัญยังเป็นธีมของหนูน้อยหมวกแดงด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะน่ากินน่ารักขนาดไหน เห็นไหมคะคุณผู้ชมโบบอกแล้วค่ะว่านอกจากการตกแต่งของร้านนี้จะเป็นธีมหนูน้อยหมวกแดงแล้วนะคะ อาหารที่นี่ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับคนที่ create ไอเดียเหล่านี้และเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ คุณมิกกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ขอชมเลยว่าร้านน่ารักมากครีเอทีฟมากๆเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไอเดียนี้มายังไงคะ
อ๋อเริ่มต้นเลยก็คืออยากจะเปิดร้านกาแฟสักร้านน่ะค่ะแล้วก็เป็นคนชอบสีแดงสตรอเบอรี่แล้วก็ชอบนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงก็จะสะสมของอะไรที่เป็นหนูน้อยหมวกแดงอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ นี่คือของแต่งหลาย ๆ อย่าง อย่างพวกตุ๊กตาอะไรเงี้ย คือของสะสมส่วนตัวของเราอยู่แล้ว
ค่ะ ก็มีบ้างอะค่ะแล้วก็มีไปเลือกมาเองอะค่ะ
ปกติคุณมิกกี้นี่คือทำขนมอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อาใช่ค่ะคือเรียนโดยตรงเลยไปเรียนบริหารการโรงแรมค่ะของศิลปากรแล้วก็พอดีได้ไปฝึกงานตามโรงแรม5ดาวอะค่ะในครัวเบเกอรีก็เลยจะมีพอมีพื้นฐานอยู่บ้างอะค่ะ
อืม โอ้โฮคือทำโรงแรม 5 ดาวด้วย
ค่ะ
ทำเบเกอรี่อยู่แล้วก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าอยากเปิด coffee shop ที่แบบมีเบเกอรี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำเองหมดเลยเปล่าคะเนี่ย
ค่ะก็ออกแบบเองแล้วก็ทำเองแล้วก็คิดสูตรเองอะ
อันนี้เริ่มจากอันนี้เลยก็แล้วกันนะคะอันนี้คืออะไรคะ
ได้ค่ะอันนี้เป็น Honey Toast ค่ะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง homemade ทางเราทำเองอะค่ะ แล้วก็เป็นไอศกรีม homemade ด้วย ขนมปังเราจะต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าจะเป็นสไตล์ฝรั่งเศส อันนี้ขอบจะหนา คือระหว่างอบอะค่ะเราก็ผสมสีเข้าไปในระหว่างที่เรา
อื
อบด้วยเครื่องเลยอะค่ะ
มอันนี้อะไร
อันนี้ก็คือเค้กหนูน้อยหมวกแดงค่ะ Red Riding Hood ตัวนี้ก็จะเป็นเค้กวานิลาสอดไส้แยมสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็เป็นครีมนมสดค่ะ
อืม น่ากินจังเลย
แล้วก็
ตัวนี้ frosting คือเหมือนกันไหมคะหรือว่า
ตัวนี้จะเป็นครีมนมสดแต่ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตเลยค่ะเคลือบอันนี้จะต่างกันตัวนั้นจะเป็นแยมส้มนะคะเป็นเค้กคุณยายอะค่ะแล้วก็จะเป็นเค้กหมาป่าตัวนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตมูสค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น แล้วนี่ล่ะคะน่ารักมากเลยเห็นแล้วอยากกิน
ค่ะ อันนี้เป็นชาร้อนค่ะเป็นชาเอิร์ลเกรย์ค่ะตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวนะอุ๊ยอ้าว นี่เป็นแก้วดึงขึ้นได้โอ๊ย
เป็นแก้วค่ะ ค่ะ
น่ารักจังอันนี้เป็นคุกกี้ที่มากับ tea set ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นคุกกี้หนูน้อยหมวกแดงค่ะ
อันนี้เป็นกลิ่นเป็นเหมือน butter
เป็นคุกกี้เนยใช่ค่ะ
เป็นคุกกี้เนยเป็นหนูน้อยหมวกแดงค่ะคุณผู้ชมน่ารักมากอันนี้ค่ะคืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นนมองุ่นเย็นนะคะ ตัวนี้ทุกเครื่องดื่มทุกแก้วของร้านเราจะทำฟองนมสามมิติด้านบนนะคะ
อืม หอมกลิ่นองุ่นเหมือนเวลาเรากินเยลลี่ญี่ปุ่นน่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเดินทางมาที่ร้านของคุณมิกินี่จะเดินทางมายังไงคะ
ค่ะก็ร้านมินคาเฟ่อยู่ในซอยลง thai กันตนานะคะเข้ามาประมาณ700เมตรอะค่ะร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ
ก็เดินทางมาง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ร้านน่ารักมากบรรยากาศดีแถมมีมุมถ่ายรูปเล่นๆเยอะด้วยนะคะยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาทานขนมทานนมที่นี่กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณมิกกี้มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
โบหนูน้อยหมวกแดงขอจบเทพนิยายแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้พี่โบบ้านของคุณยายนี่น่ารักมากๆเลยอ่ะวันหลังเดี๋ยวเฟิร์นขอตามไปด้วยได้ไหม
ได้แล้วก็ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะของกินก็อร่อยด้วย
เฟิร์นว่านะพี่โบวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่มีความสุขที่สุดแล้วนะไม่ต้องคิดอะไรมากอยากทำอะไรก็ทำภาระก็ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องเครียดด้วย
เดี๋ยววันนี้มีงานศิลปะดีๆมาให้คือการนั่งทำอะไรศิลปะดีๆสักชิ้นหนึ่งนะทำให้เราเนี่ยมีโฟกัสแล้วก็คลายเครียดไปได้ด้วย
ดีมาก
เดี๋ยวช่วงหน้า
เฟิร์นชอบงานศิลปะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะเอาศิลปะอันนี้มาฝากเฟิร์น
เป็นไรอ่ะ
ฉันก็ทำตามแกแหละ
ขอต้อนรับสู่ช่วง Passion ครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมแล้วก็เฟิร์นเนี่ยไปดูวิธีคลายเครียดเป็นงานศิลปะที่จะสามารถฝึกฝนสมาธิแล้วก็ให้เรา relax ได้ด้วยวันนี้โบจะพาไปทำกระเป๋าผ้าที่พิมพ์มาจาก woodcut
เฮ้ย
รู้จักปะ
ไม่รู้จักเลยอยากรู้อยากศึกษา
เอาอยากศึกษาถ้าอย่างนั้นเราไปศึกษา woodcut พร้อมๆกันใน Passion ค่ะ
ช่วง Passion สนับสนุนโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสวยไหมคะ <laughs> พูดเหมือนทำเองไม่ใช่ค่ะอันนี้ยืมของคุณครูเขามานะคะเจ้าสิ่งนี้นะคะคุณผู้ชมดูไกลๆอาจจะคิดว่าเป็นการเพ้นท์หรือว่าการวาดขึ้นมานะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะนี่คือภาพศิลปะนะคะที่ทำจากเทคนิคที่เรียกว่า wood cut ค่ะ wood cut ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจะใช้ไม้นะคะนำมาแกะสลักค่ะแล้วก็ตรงส่วนที่เป็นนูนๆนะคะก็จะเอาสีทาลงไปค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเอาพิมพ์อันนี้ที่เป็นไม้เนี่ยไปพิมพ์ไว้บนผ้าหรือว่าวัสดุอื่นๆตามที่เราต้องการเลยค่ะโบพาคุณผู้ชมมาเรียนที่นี่ที่ 46 Area Art ค่ะและคุณครูที่จะมาสอนเราในวันนี้นะคะก็คือคุณครูหนุ่มนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหครูหนุ่มคะอุปกรณ์เยอะแยะบนโต๊ะเลยค่ะนี่ดูเหมือนแบบว่ายากไหมอะคะ
จริงๆมันไม่ยากครับถ้าเกิดเราเรียนรู้เรื่องเครื่องมือแต่ละตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอได้ลองเริ่มแกะเนี่ยก็ ทำได้เลยครับ
ที่มาที่ไปของวูดคัตนี่คืออะไรคะ
จริงๆแล้วมันเกิดในช่วงที่ประเทศจีนนะครับพอเขาเริ่มพิมพ์ตำราพิมพ์หนังสืออะไรเงี้ยเพื่อให้ได้จำนวนเนี่ยเขาก็เริ่มลองแกะตัวหนังสือเนี่ยตรงบล็อกไม้เพราะฉะนั้น
ค่ะ คือเป็นเหมือนวิธีการตีพิมพ์เหมือนของสมัยก่อนเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับสมัยก่อนใช่ตำราแทนที่จะเขียนใช่ไหมฮะก็เริ่มพัฒนามาเป็นการพิมพ์แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาสิ่งนี้
ค่ะ
มาทำเป็นงานศิลปะ
แล้วขั้นตอนการทำอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็มีเครื่องมือแกะนะครับแล้วก็มีหมึกพิมพ์นะครับแล้วก็ลูกกลิ้งก็เครื่องมือแกะนะครับก็จะมีตัวหลักๆอันนี้ตัว V ครับเอาไว้แกะเดินเส้นนะฮะเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็จะมีเครื่องมือเป็นตัว U เอาไว้แกะพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวถากออก
โอเคค่ะคุณครูคะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ต้องเริ่มจากร่างภาพก่อนครับ
ค่ะก็คือต้องเลือกใช่ไหมว่าเราอยากทำ
อันนี้ก็ ใช่น้องโบอยากทำอะไรครับงั้นเอาเป็นแมวฮิปสเตอร์ดีไหม
แบบไหน อ่ะมีแมวฮิปสเตอร์ด้วย
ใช่
เออทั้งน่ารักทั้งคู่เอาค่ะซื้อค่ะซื้อ
ผมร่างให้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเราร่างคร่าวๆได้แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ปากกาแค่ให้รู้ว่าตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือแกะเนี่ยเป็นตัวสร้างพื้นผิวสร้าง texture ในตัวมัน
คร่าวๆมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้ว
แล้วก็เราก็จะใช้หมึกจีนธรรมดานี่แหละครับก็เอาหมึกจีนนี่แหละ
ใส่ทิชชู่
ใช่แล้วก็เพื่อที่ว่าเวลาเราแกะเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราแกะตรงไหนไปแล้วตรงไหนที่เราแกะออกไปมันก็จะกลายเป็นสีขาวครับ ก็จะได้มาประมาณนี้
เอ
เสร็จแล้วเราลองเริ่มแกะกันเลยแล้วกันเดี๋ยวจะให้คุณโบได้ลองเครื่องมือตัว V นะครับการจับก็คือจับ 45 องศาประมาณนี้แล้วก็พอกดลงไปปุ๊บก็ ดันออกไป
โอ้
คือส่วนที่เราแกะออกไปเนี่ยจะเป็นส่วนที่ไม่โดนหมึกหรือว่าถ้ามันโดนหมึกเนี่ยมันก็จะมีทีแกะที่เป็นลักษณะเฉพาะของวูดคัตเดี๋ยวยี่ว่าให้ คุณโบแกะขนแมวดีไหมตรงหน้ามันโดยการที่ค่อยๆสะกิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับสะกิด
ค่ะ
แล้วก็ยกสะกิดแล้วก็ยก
น่าเสร็จแล้วอะไรต่อดีคะครู
นี่เดี๋ยวเราแกะหนวดกันครับงั้นเดี๋ยวผมแกะซีกซ้ายคุณโบแกะซีกขวาแล้วกัน
ค่ะ ครูแกะ โบแกะ มันช่างต่างอะไรอย่างนี้ดูไม่ออกเลยไหนครูไหนโบโหเหมือนกันกลมกลืนจะตาย
เดี๋ยวผมจะแกะหน้าแมวนะครับแล้วก็หูแมวแล้วก็หมวกด้านนี้แล้วเดี๋ยวจะให้คุณโบแกะอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ ฟากนี้นะคะเป็นฟากของคุณครูค่ะส่วนของโบเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูนะคะว่าของโบเนี่ยจะแบบว่าเทียบขั้นของครูได้หรือเปล่า ทาดา สวยไหมคะคุณผู้ชมนี่ฝั่งครูกับฝั่งโบนะคะเดี๋ยวก่อนอันนี้ฝั่งคุณครูอันนี้ฝั่งโบแสดงว่านี่เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณครู
ยังครับผมเดี๋ยวเราต้องแกะ background พวกนี้ทิ้งไปอีกทีหนึ่ง
เสร็จแล้วนะคะอันนี้เราต้องทำอะไรต่อคะคุณครูพอเราแกะสลักเสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปกลิ้งหมึกพิมพ์ครับผมแล้วก็เข้าแท่นพิมพ์
พอเราทำพิมพ์ของเราเสร็จเราก็จะต้องมาพิมพ์ใส่เครื่องนี้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ครับผม
ต้องทำยังไงบ้างคะ
กรรมวิธีก็คือเนี่ยครับก็จะมีหมึกพิมพ์ก็คือหมึกออฟเซ็ตปกติเนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้เอาไว้ตักหมึกนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาหมึกเนี่ยมาตีด้วยลูกกลิ้งแล้วก็กลิ้งไปบนเพจที่เราแกะเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาไปวางบนแท่นนี้แล้วก็หมุนแท่นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อแล้วมันก็จะเพรสมา
แล้วพอออกมาใช่มันก็จะติดกลับมา
โอเคงั้นเราลองเลยได้ไหมคะ
ได้ครับผมเราก็ต้องมาตีหมึกก่อนครับเพราะว่าหมึกที่มันได้มาตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นข้นๆอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะตีหมึก ครั้งแรกนี่เราจะตีหมึกให้มันหยาบก่อนครับก็คือให้ลูกกลิ้งเนี่ยซับหมึกทั้งหมดโดยที่เราจะไม่ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องให้ลูกกลิ้งเนี่ยรับหมึกทั่วกันผิวหน้าเพราะฉะนั้นเวลาเรารับหมึกเนี่ยเราก็ต้องยกลูกกลิ้งขึ้นไปด้วยอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาหมึกที่หยาบๆเนี่ยมาตีให้ละเอียดอีกทีหนึ่งเนี่ยครับคุณโบจะเห็นว่าหมึกอันนี้หยาบแล้วก็หมึกเนี่ยจะละเอียดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ต่อไปก็การกลิ้งก็คือเราไม่ต้องกดลงไปแน่นมากครับเพราะว่าผิวหน้ามันจะรับตัวหมึกอยู่แล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้ว
สวยงามหลังจากนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเอา วางไว้บนแท่นพิมพ์จากนั้นเราก็จะใช้กระดาษวางลงไปครับ
เย้เฮ้ยไม่เลวเอ้ยน่ารักอ่ะจริงๆไม่เลวเลยนะสมมติถ้าโบอยากทำเป็นของใช้ได้ไหมคะครู
กลิ้งลงขวา ได้ครับพิมพ์ลงกระเป๋าได้ด้วย
โอเคโบอยากลองทำใส่กระเป๋าได้ไหมคะครู
ได้ครับผม
ได้กระเป๋ามาแล้วก็คือทำเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะครู
ใช่ครับ นี่
เฮ้ยภูมิใจอ่ะสวยมากเลยวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณครูมากเลยนะคะที่มาสอนให้ว่าทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะใครที่อยากจะมาเรียนนะคะสามารถโทรมาก่อนมาเช็คตารางของคุณครูก่อนนะคะที่นี่เลยค่ะที่ 46 Area Art ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณครูหนุ่มมากเลยค่ะที่มาสอนว่าทำกระเป๋าน่ารักน่ารักไม่เหมือนใครแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ
นี่เป็นไง
สวยจุงเบย
สวยมาก
อุ้ยโหเฟิร์นว่านี้น่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่านอกจากที่เราจะใช้แบบใจที่ไม่ต้องแบบไปเครียดไปคิดฟุ้งซ่านมาจดจ่อกับผลงานศิลปะและยังได้ออกแบบความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นตัวตัวเองด้วยอะ
พี่ว่าทำอย่างนี้นะเอาไปใช้เองก็เก๋ไม่เหมือนใครแปลกใหม่ใช่ไหมเอาไปให้คนอื่นไปเป็นของขวัญนะคนได้รับก็ถูกใจเช่นกัน
พูดแบบนี้แปลว่าจะให้น้องใช่ไหม
เข้ากับชุดเฟิร์นเลย
โบฮีเมียม ถึงกับโบฮีเมียมเอาล่ะวันนี้นอกจากจะมีงานศิลปะดีๆแบบนี้นะในช่วง Beauty Secret แล้วก็มีเคล็ดลับความสวยความงามไม่แพ้กัน
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าจะสวยงามฟรุ้งฟริ้งขนาดไหนช่วงหน้า Beauty Secret ค่ะ
โบฮีเมียมแบบชีตอะแบบ looker ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
สนับสนุนโดยร้านเสริมสวยคามิคามิสีลมคอมเพล็กซ์
ขอต้อนรับสู่ช่วง Beauty Secret ค่ะเย้วันนี้พี่โบมีเคล็ดลับดีๆอะไรมานำเสนอ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ก็จั่วหัวบอกคุณผู้ชมว่ามีสาระความรู้ความงามอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมมีอะไรก็บอกเขาไปสิถามทำไม
จั่วไว้เหรอ
จั่วไว้ก็บอกเลย
เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง Beauty Secret
ฮะ อะไรนะ โอ้ยไม่ยากเลยแกติดง่ายจะตายก็มอง 45 องศาแล้วก็เอาขนตาปลอมวางไว้บนขนตาจริงให้แนบชิดมากที่สุดนะแกแต่ว่าอย่าใช้กาวเยอะนะเดี๋ยวมันจะเลอะตาลืมตาไม่ขึ้นทำง่ายไม่ยากเลย สวัสดีค่ะสาวๆแหมพี่มัสซี่คุยเพลินไปหน่อยค่ะพอดีว่าน้องสาวที่เป็นญาติสนิทกันนะคะโทรมาปรึกษาเรื่องแต่งหน้าว่าต้องแต่งยังไงให้ดูสวยเป๊ะเพราะว่านางได้นั่งดูคลิป how to สอนแต่งหน้าหลายกูรูหลายเทปหลายขั้นตอนก็แต่งสวยอยู่หรอกนะคะแต่เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนิดนึงเอ๊ะแต่พี่มัสซี่นะคะรู้แล้วค่ะว่ามันขาดอะไรขาดขนตาปลอมไงล่ะคะสาวๆค่ะถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าสวยเป๊ะแต่ไม่ติดขนตาปลอมหรือติดขนตาปลอมไม่เป็นยังไงยังไงแต่งให้ตายยังไงก็สวยไม่เหมือนคนอื่นเขาละค่ะสาวๆก่อนอื่นที่เราจะไปติดขนตาปลอมกันนะคะสาวๆค่ะเรามาเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะว่าขนตาปลอมนั้นมีกี่แบบและใช้ไปงานไหนบ้างนะคะถ้าเกิดหยิบมาติดมั่วๆซั่วๆไม่รู้เบอร์หนาเบอร์บางเบอร์สั้นเบอร์ยาวนะคะอาจจะทำให้สาวๆกลายเป็นนางมารร้ายหรือตัวตลกได้นะคะคุณผู้หญิงขอขั้นตอนต่อไปเรามาเรียนรู้ความลับของขนตาปลอมกันดีกว่าค่ะสาวๆค่ะว่าขนตาปลอมนั้นมันมีความลับอะไรมันก็คือความยาวของขนตาปลอมนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกขนตาปลอมที่มีความยาวกว่าปกตินะคะมันก็จะทำให้เรากลายเป็นตัวตลกได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราติดขนตาปลอมที่สั้นเกินไปมันก็จะดิ้นติดไม่อยู่อยู่ดีละค่ะสาวๆเพราะฉะนั้นกฎของการเลือกขนตาปลอมแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็คือให้ขนตาปลอมนั้นยาวกว่าขนตาจริงของเราเพียงเล็กน้อยพอค่ะ เพราะเวลามันติดออกมาแล้วเนี่ยมันจะสวยเป๊ะนะคะ และสำหรับสาวๆคนไหนที่มีดวงตากลมโตแบ๊วอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเลือกขนตาปลอมติดได้ยาวได้เลยค่ะ แต่อย่ายาวมากนะคะ แต่สำหรับสาวๆคนไหนที่บอกว่าตาตี่ตาเล็กก็เลือกให้มันสั้นลงนิดนึงค่ะสาวๆค่ะ แค่นี้กฎของมันมีเพียงแค่นี้ละค่ะ พี่มัสซี่บอกแล้วนะคะ ว่ามันง่ายที่สุดเลยค่ะ เอาล่ะเอาล่ะพูดกันมาก็เยอะแล้วทีนี้พี่มัสซี่ก็มี guideline การติดขนตาปลอมมาฝากพร้อมกับน้องนางแบบอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับสาวๆที่รักจะติดขนตาปลอมนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะสาวๆเดี๋ยวน้องสาวตัวแสบด้วยนะจ๊ะดูลิจ้า มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยดีกว่าค่ะสาวๆค่ะเป็นขนตาปลอมแบบช่อหลอมแหลมค่ะ ติดแล้วทำให้ดวงตาดูสดใสเป็นธรรมชาติดูเบาสบายค่ะสาวๆค่ะมาเริ่มติดกันเลยดีกว่านะคะ ขนตาเบอร์นี้นะคะสาวๆค่ะเหมาะเหลือเกินกับการเดินไปเที่ยวเล่นช้อปปิ้งวันสบายๆของสาวๆนะคะ มาในถึงขนตาปลอมแบบที่2กันค่ะสาวๆค่ะขนตาปลอมเบอร์นี้นะคะเป็นขนตาปลอมแบบสั้นยาวไม่เท่ากันค่ะซึ่งมันจะให้ลุคแบบธรรมชาติจนไปถึงลุคของแบบการไปงานปาร์ตี้กลางคืนเลยล่ะค่ะสาวๆค่ะซึ่งขนตาปลอมเบอร์นี้นะคะมีให้สาวๆเลือกตั้งแต่ช่อแน่นๆหรือช่อบางๆนะคะแล้วแต่งานเลยล่ะค่ะสาวๆค่ะเดี๋ยวพี่มัสซี่จะติดให้ดูนะคะ เป็นไงบ้างล่ะคะสาวๆค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะพี่มัสซี่ไม่ได้ติดขนตาปลอมค่ะดวงตาก็เลยจะดูแบบโล้นๆไม่สวยเหมือนคนยังไม่ตื่นนะคะแต่สำหรับฝั่งนี้นะคะพี่มัสซี่ติดขนตาปลอมแบบ layer นะคะดูหวานขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ เป็นไงบ้างล่ะคะพี่มัสซี่ก็ติดให้ทั้งสองฝั่งแล้วล่ะค่ะทีนี้ก็สวยหวานฟรุ้งฟริ้งวิงวิงแล้วล่ะค่ะ มาถึงขนตาปลอมแบบที่3กันนะคะสาวๆค่ะขนตาปลอมเบอร์นี้นะคะเหมาะสำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบลุคสวยเฉียวเซ็กซี่โดดเด่นนะคะเพราะขนตาปลอมเบอร์นี้มันจะเป็นขนตาปลอมแบบหนายาวเท่ากันทุกเส้นเลยล่ะค่ะมาดูพี่มัสซี่ติดกันเลยดีกว่าค่ะสาวๆ สำหรับขนตาปลอมเบอร์นี้นะคะสาวๆค่ะให้ลุคที่สวยเซ็กซี่โดดเด่นนะคะซึ่งเหมาะสำหรับการไปงานปาร์ตี้กลางคืนค่ะสาวๆ และพี่มัสซี่ก็ยังมีทริคเสริมในการตัดหรือติดขนตาปลอมเพิ่มให้สาวๆค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะอยากติดขนตาปลอมให้สวยก็ให้เช็คขนตาปลอมนะคะแล้วก็ตัดก้านที่มันเหลือออกมาติดให้แนบชิดสุดนะคะหัวตาแล้วก็หางตาและแนบขนตาบนมากที่สุดค่ะสาวๆแค่นี้ก็ได้ขนตาปลอมได้ดวงตาอันกลมโตและก็สวยแล้วล่ะค่ะและสำหรับทริคสุดท้ายนะคะที่พี่มัสซี่เอามาฝากสาวๆในวันนี้นะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ดวงตาอยากกลมโตนะคะก็ให้เลือกขนตาปลอมที่มีความยาวของปลายหางขนตาไม่มากนักนะคะอย่าเลือกขนตาปลอมที่มีปลายหางตายาวเกินไปนะคะเพราะมันจะทำให้ดูตาเล็กได้ค่ะและสำหรับสาวๆคนไหนที่ตาเล็กอยู่แล้วนะคะก็ให้เลือกขนตาปลอมที่มีขนตาปลอมยาวเท่ากันนะคะเพราะมันจะเสริมให้ดวงตาของคุณเนี่ยดูโตแล้วก็ดูใสเลยล่ะค่ะและสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่ติดขนตาปลอมไม่เป็นหรือยังไม่ถนัดนะคะก็ให้ใช้ขนตาปลอมที่มีคุณภาพดีค่ะเพราะมันสามารถที่จะติดได้ง่ายและเร็วขึ้นและแนบกับขนตาจริงมากที่สุดเลยล่ะค่ะคราวนี้สาวๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดติดขนตาปลอมก็พอที่จะมีไอเดียขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าขนตาปลอมแบบไหนเหมาะเจาะกับตัวคุณและนำวิธีที่พี่มัสซี่สอนไปนะคะเลือกซื้อขนตาปลอมนะคะและเราสามารถเลือกซื้อขนตาปลอมไว้ได้หลายๆแบบนะคะเก็บไว้ที่บ้านเพื่อถ้าวันหนึ่งเราไปออกงานปาร์ตี้หรือออกงานสังคมเราก็สามารถหยิบมาตกแต่งดวงตาอันสวยงามของเราได้ทันด่วนทันใดค่ะแต่ถ้าเกิดหากสาวๆยังไม่รู้ว่าจะติดไปงานอะไรหรือจะแต่งไปไหนก็ถือซะว่าแต่งอยู่บ้านนั่นแหละค่ะบริหารเสน่ห์ของเราที่บ้านแค่นี้ก็ทำให้วันธรรมดาธรรมดาของเราก็กลายเป็นวันพิเศษแล้วล่ะค่ะ
อ๋อหมดเวลาซะแล้วไม่อยากให้จบเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่โบเพราะว่ารายการดีๆแบบนี้นะรายการที่ให้ทั้งสาระความรู้ความสวยความงามกิจกรรมดีๆเนี่ยจะต้องอยู่คู่กับช่องนี้ True4U ไปนานเท่านานนานนานแบบนานแล้วผ่อนรถผ่อนบ้านได้เลยอะ
ฉะนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูนะคะรายการ Women's Talk Talk สนุกสนุกหลุดๆรั่วๆค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยงามแบบนี้นะคะธรรมชาติเต็มเปี่ยมแบบนี้เลยนะคะที่บ้านนมแมวรีทรีตค่ะ
ใช่แล้วค่ะและขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆนะคะจาก Sleek ค่ะ
วันนี้เจอกับพวกเราได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ